เอาบรรยากาศดอกไม้มาฝากกันดีกว่าค่ะทุกคน ฝนกำลังมาอีกแล้ว ดูดิแฉะไปหมดเลยฝนตกกันเนี่ย ตกทั้งวันเลย เราไม่กล้าเดินนะมันลื่นเสียวเสียว อุ้ยเสียวฟ้าก็เสียว แต่เอา ขอเอาบรรยากาศดอกไม้สวยๆก่อน ดูสิ พวงคามเราสวยมากเลยโดนฝนแล้ว อะไรแป๊บเดียว เขียวแล้วว่ะนี่ดูดินี่อันนี้กำลังออกอ่ะ อันนี้ก็กำลังเขียวสวยๆนะคะ ทุกคน หึมหึมดูสิเสียงฟ้า เสียงฟ้าหึมหึมมาแล้ว เราจะต้องหลบแล้วนะคะ เสียงฟ้าหึมหึมมาแล้วนะคะ ทุกคน ดูบรรยากาศดูก่อนนะคะ ดูที่ดอกไม้สวยๆค่ะ เอาบรรยากาศสวยๆมาฝากกัน ถ้าลื่นแล้วไม่เหลือเลยนะคะ ถ้าลื่นแล้วไม่เหลือเลยค่ะ มันแฉะค่ะ ทุกคน มาถ่ายดอกไม้ก่อนสวยๆค่ะ สวยมากเลย สวยๆบานตรงไหนก็ถ่ายตรงนั้นแหละ <laughs> บานตรงไหนก็ถ่ายตรงนั้น มันมีความสุขนะเพื่อนๆนะบอกตรง ใครดูมีนกด้วยอ่ะ นู่นนะดูดิฟ้ามืดมาแล้วนะคะฝนเสียงฟ้าก็ร้องด้วยฝนก็จะตกนะคะ เราคงจะเก็บบรรยากาศมาแค่นี้นะคะ เราก็เสียวเหมือนกันค่ะ ดูสิ พามาดูพวงคามสิ สวยสวยสวยค่ะ สวยมากค่ะ สวยจริงๆนะลงเม็ดแล้วค่ะ ดูสิ ดอกแก้วแล้วร่วงไปหมดแล้วค่ะ เนี่ยพอมันหมดฤทธิ์มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย ดูสิ <laughs> โอ้ยดูความสวยของเธอหายไปไหนหมดแล้ววะ โอ้โหอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สวยโดนฝนทั้งวันเลยเดี๋ยวเข้าบ้านแล้วนะคะทุกคน ดูสิ สวยมากเลยเนี่ย เอาดอกนี้ให้ดูกันสวยๆดอกเข็มสวยมากเลยบานหลายช่อด้วยนะ ไม่ใช่บานแค่ช่อเดียว ดอกเข็มแล้วก็ดอก ผักเสี้ยน ดอกเสี้ยน ดูดิ แดงสวยวันนี้วันอาทิตย์คู่กับสีแดง แดงสวยสดนะคะ ทุกคนสวยมากค่ะ โอ้โห แค่นี้ก็พอนะคะ